สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกๆคนยามเช้าด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ไปดูตัวละครที่ buff ขึ้นมา เขาบอกว่ามันจะ ปล่อยสกายเลอร์เนี่ย ปล่อยไปด้านหน้าให้มันโดน ice wall เนี่ยครับ คือมันไม่ต้องเล็งนะฮะ อันนี้คือผมก็งงอยู่นิดนึงว่า ถ้ามันไม่เล็งมันจะโดนไหมนะ เดี๋ยวผมมาทดลองใน คลิปวิดีโอนี้ให้ดูนะครับ เกมแรก ชิวๆก่อนฮะ เดี๋ยวยิงก่อน เหมือนผมจะเจอบอทอีกแล้วนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ เจอแต่บอทนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเขาก็เป็นคนเหมือนเราแหละนะ เราก็สามารถยิงเขาตายได้เหมือนกันนะครับ เกมแรกเดี๋ยว ยิงเพื่อที่จะเก็บเหรียญไปซื้อ ice wall เกมที่สองนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ โอเค น่าจะซื้อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวซื้อ เอ็ม พี ห้า แล้วกัน แล้วก็ ice wall นะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราไม่ ไม่เล็งใส่ ice wall เนี่ย เอ๊ะมันจะได้เหรอวะ มันจะมันจะหมุนโค้งไปโดน ice wall เหรอ เดี๋ยวเรามาลองกันนะ นี่ นายเห็นตูดฉันใช่ไหม มาลองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยตรงนู้นเลยนะ เอ้า เอามันไม่โดนอ่ะ มันไม่โดนครับ คือยังไงอะผมงง มันต้องเล่นยังไงครับ หรือว่าเราต้อง ต้องให้มันโดน ice wall เหรอ หรือไงครับ ก็เขาเขียนไว้ตรง ที่อัปเดตมาใหม่ เขาบอกว่ามันไม่ต้อง มันสามารถยิงอัตโนมัติได้เลย จังไดวะ เดี๋ยวมาลองอีกสัก เกมแล้วกันเนาะ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า หรือไม่ จี เอ็ม เขาก็ ยังไม่ได้ปรับหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ทีนะ อันนี้พี่ไม่รู้จริงว่ามันต้องทำยังไงนะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองตั้งให้ดู อันเนี้ยมันก็ต้องเล็งคือเก่าอ่ะ อืม มันก็ต้องเล็งนะครับ หรือยังไง เราก็ต้องก็ต้องปล่อยให้มันโดน ice wall เหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะ อันนี้ ผม งงจริงนะ ใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะ เพราะว่า ก็ มันทำไม่ได้ครับ คือมันปล่อยไปแล้วมัน จะไม่เล็งใส่ ice wall หรือว่าปล่อยไปทั่วอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ มันไม่เหมือนตัวละครอื่นๆนะ เออ มันไม่เหมือนตัวละครอื่นๆที่ กดไปแล้วมันจะวิ่งไปหา ไปหาคนเลยนะ แล้วก็ทำความเสียหายกับคน อันนี้มันไม่ใช่ครับทุกคน อันนี้มันมันไปมั่วไม่ได้ มันต้องไปตรงๆนะ เออ งงนะ เดี๋ยวผมลองปล่อยข้างๆดูนะ เดี๋ยวเอาใหม่ หาตรงเสา เนี่ยไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ตึ๊บเลย ผมตึ๊บเลยฮะ จี เอ็ม ต้องออกมาตอบคำถามคลิปผมนะครับ มันทำไม่ได้ครับ ผมจะร้องไห้เลยฮะ มันทำยังไงอ่ะ หรือมันต้องรอการอัปเดตก่อน ตอนนี้เขายังไม่อัปเดตหรือเปล่าอ่ะ เออ ก็ถือว่า ถือว่าผมได้มาทำให้ดูแล้วว่า มันยังทำไม่ได้นะครับ มันก็ยังต้องเล็งใส่ไอวอลเหมือนเดิม เหมือนเก่านะฮะ อ่า นี่ฮะ เพื่อนเราครับ โอ้โห เก็บห้าคิวเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเรามาช่วยเพื่อนนะครับ นี่ โอ้ย ผมได้สองดาวนะครับ ผมได้ดาวเพิ่มหนึ่งดวงนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็ถือว่ามัน มันก็ต้องโยน มันก็ต้องมองใส่ไอวอลก่อนนั่นแหละนะ ไม่ใช่สิ มันก็ต้องเล็งใส่ไอวอลนะทุกคน มันจะเล็งใส่อย่างอื่นมันก็ไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ